เกมนี้เจอแพน2ตัวนะครับ แล้วก็ปลาตัวหนึ่ง ในราวแรกนี้เราก็จะใช้รีบบัค2ใบเลย แล้วก็ใช้แครอทใบหนึ่งนะครับ สร้าง Energy ไปก่อน เขาไม่เล่นมา เขาเก็บ Energy ไว้ เราก็ตอดไปได้เหลือ 376 ตอนนี้เราก็เลย จะหาทางปิดตัวหน้าไปนะครับ เพราะว่าเหลือแค่ 376 เราก็เลยจะใช้โรนิน2ใบ แล้วก็การ์ดล้วงอีกใบหนึ่งให้ครบ3ใบ จะฆ่าตัวแรกให้ได้นะ แต่ว่าผิดค่านึงเขาใส่การ์ดป้องกันมา200กว่าเต็มที่เลย ก็เลยตีไม่เข้าเลยนะครับ เราใช้อาโรจิกอีกตัวหนึ่งเมื่อมาเติมยังไม่ตายเลยนะ แล้วเขาก็ฮิว โหนี่ผิดแผนมากๆเลยนะครับ อ๋อแถมมีแคคตัสอีก2ใบ แผนเราตายเลยนะครับ ผิดแผนจริงๆเลยเท่านี้ ทำให้เราเสียเปรียบมากนะ เราก็เลยจะพยายามจะตีตัวแรกให้ตายให้ได้นะ ใช้การ์ดที่มีอยู่ทั้งหมดเลย แต่ว่าของเขาตีก่อนเรา ตี damage มา2ใบ ยังดีเรายังได้ตีก่อน ยังได้ตี ไม่ตายก่อนนะ แล้วก็ ใช้ช้อม2ใบฆ่าตัวแรกไปได้นะ โหเสียเปรียบเลยนะ ตีมา ฮิวด้วย ตีแพ้นเราตายติดคลิ เหลือ1-2เราก็จะ โจมตีใส่แพนตัวนี้เต็มๆ ใช้ลัคกี้ไปก่อนแล้วก็อาโรจิก2ทีติดคีด้วยเหลือ73เขาตีมายังเกาะยังไม่แตก เหลือ73เราก็จะปิดตัวนี้ไป แต่ว่าใส่หอยไปด้วยกันปลาตีเรานะ ปลาตีมา ลิกวิดฟิช โอฟิช ทำให้เข้าทีเดียวนะ เราใช้ช้อม2ใบเพื่อปิดตัวแพนตัวนี้ไป เหลือ1-1แล้ว เขาตีมาเราใส่เกาะเต็มๆไว้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะยังไม่ตาย 269 ก็ใช้ชุดเดิมปกตินะครับ หอย แล็กกิ้ง อาโรจิก แล้วก็ชอม ราวที่9ก็ใส่แค่ หอยใบเดียวเพื่อเก็บ Energy ไว้นะ ก็รอดมาได้บุดหวิดโดนขี้ไปทีด้วย Blood Moon แล้วนะครับ เราใช้มา3ใบ แต่ว่าเราใส่การ์ดเต็มที่ให้เกาะหนาๆ ทีแรกติดสตันตัวหลัง โอเค แล้วก็โชว์สตาร์ไม่โดน แล้วก็ใช้ชุดเดิม เหลือ 91 ของเรา ตีไปเขาเหลือ 11 นะครับ แล้วก็โดน Blood Moon ไป เราก็ชนะไปบุดหวิดนะครับเกมนี้ เกมนี้ เขาเล่นแบ็กเมลมาก่อนเลยนะครับ ปาบ แล้วก็ตามด้วยแครอท เหลือ304กับแพนเรา แต่การ์ดเราเข้าพอดีนะครับเพราะงั้น turn นี้เราจะล้วงไปตีนกเขาให้ตายเลย แต่ว่านกเขาเร็วกว่า เขาตี plant เรามาก่อน ใช้โค้ดไฟมาด้วยทุกทีลดลงไป เราก็ล้วงไปตีเขา นกเขาตายนะครับ ใช้รีบบัคแล้วก็แครอท เจอแคคตัสไปแพนตาย ราวนี้เราจะใส่เต็มๆ จะพยายามจะฆ่าแพนเขาให้เร็วที่สุด ใช้ชอมไปก่อนอโรจิก คีด้วย 246 แล้วก็ตามด้วยชอมนะครับ ติดชอมไป สร้าง Energy สร้างไป2 Energy แล้วก็แรมมา ตอนนี้เราจะใช้ อาโรจิกของดัตนะครับ เพราะว่าเขาติดสตันอยู่ มันเจาะเกาะเข้าไป ใบเดียวก็น่าจะตายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บ Energy ไว้สำหรับ ราวต่อไป เราใช้ เกาะมาแล้วก็แคคตัส อันนี้เรา มีการ์ดครบ3ใบนะ มีโรนิน2ใบ แล้วก็โชสตาร์ เราจะพยายามต่อ HP เขาให้ได้มากที่สุดนะ ก่อนที่ปลาจะตายเพราะปลาตีก่อน จะได้ช่วยเหลือดัตตัวหลังนะครับ เหลือ269เขาตี เนโมมาแล้วก็แรมตายปลา ตอนนี้เราจะ คิดว่าเราน่าจะไม่ตายนะ เราก็จะใช้หอยไปใบเดียวก่อนเพื่อเก็บ Energy ไว้ อัดราวต่อไปนะ แต่เขาตีมาเต็มๆเลย มีแคคตัสมา2ใบ 152หรือ202 ราวนี้เราจะใช้ช้อมก่อน เพราะว่าคิดว่าเกาะเขาเยอะนะ แล้วก็ตามด้วยอาโรจิก เจาะเกาะเขานะ แล้วก็ใส่หอยไปอีกใบหนึ่ง กันโดนสวนกลับมา คีไป246เลย23นะครับ เขาก็มีแคคตัสมาเหมือนกัน ติดสตัน ไม่ยิงไม่โดนเลย183 ตอนนี้เราจะปิดเขาโดยการใช้ ช้อมก่อน แล้วก็อาโรจิกนะครับ เจาะเกาะเขาก็ชนะไปได้เกมนี้ อันนี้เราเจอทีมแพ้แล้ว2ปลาเป็นปลาฮิวด้วยนะครับ แรกเราก็ จะขโมย Energy ไปก่อนแล้วก็จะใช้แครอท ตีตอดแพนตัวหน้าไป เหลือ378เขาไม่เล่นนะครับราวที่2ราวที่3เขาตีมาเต็มๆเลยกะฆ่าแพนเราให้ตายเราใช้ทำขึ้นในใบหนึ่ง เสี่ยงว่าจะตายเหมือนกันนะเนี่ย ดีเป็นปลาฮิวไม่ค่อยแรง รีบดับมา แล้วก็ทำกินเหมือนกันเราก็จะทำกินมาใบหนึ่งเหลือ63ระหว่างที่เขาพยายามจะปิด แพนเราให้ได้เนี่ย นั้นเรา จะเคาน์เตอร์เขาจะตีแพนเขาให้ตายเหมือนกันนะครับ เราก็จะใช้การ์ดปลากับการ์ดดัตเนี่ยลุมกันตีแพนให้ตายให้ได้นะครับ ส่วนตัวแพนเราก็ใส่เกาะเอาไว้2ใบยังไม่ตาย แล้วเราก็มาโจมตี แพนของเขานะ เหลือ93แล้วก็ตามด้วยดิฟ แล็กกิ้งแล้วก็อาร์โรจิกนะครับปิดแพนเข้าไปได้ แล้วก็ สร้าง energy อีกหนึ่งเหลือ57นะแพนเรา เขา ใช้การ์ดมาใบเดียวมาปิด แพนเรานะ แต่เราใส่แครอทเอาไว้เพื่อจะได้จี้มาด้วยเราก็ได้ตีปลาไปตีหนึ่ง คราวนี้ เราก็จะทุ่มenergy ที่มีเพื่อปิดปลาตัวกลางไปให้ได้นะครับเพราะว่าเราจะได้2รุม1ตัวหลัก เขา ทำค่าแผนเรา เราก็ ใช้ปลาตีเหลือ96แล้วก็ใช้ดัต ตามมาซ้ำนะครับฆ่าไปได้ก็จะเป็น 2-1 ทีนี้เราก็จะปล่อยให้เขาตีเราให้ตายเพราะเราก็จะสะสม energy ไว้นะ แล้วเขาก็ไม่เล่น มาราวที่8เขาเล่นแล้วนะครับ ตายยังไม่ตาย122ราวที่9คราวนี้เขาจะเล่นปลาเราเพราะฉะนั้นเราก็จะสวนเขากลับไปเลย energy เยอะพอแล้วนะ เขาตีปลาเราคราวนี้น่าจะตายแล้ว แล้วเราก็จะสวนกลับไป ใช้แล็กกิ้งก่อนเอาจิก2ใบแล้วก็ชอมไปนะครับ เดี๋ยวนี้เรามี energy มากพอแล้วนะ เราก็จะใช้สูตรเดิมของเราก็คือใช้ชอมแล้วก็อโรจิกนะครับแล้วก็ใส่หอยไว้ กันเขาไม่ตายแต่เขาตายอยู่แล้ว ยังไงก็ตาย ก็ปิดเกมไปแค่นี้